3-4 สิงหาคมนี้พิพิธภัณฑ์การเกษตรเสิร์ฟความแซ่บนัวชวนคิดถึงรสสัมผัสกับข้าวฝีมือแม่ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาในงานตลาดเศรษฐกิจพอเพียงรสมือแม่รสเด็ด 7 ย่านน้ำลิ้มรสความอร่อยอาหารจานโปรดในความทรงจำชิมสารพัดเมนูน้ำพริกประจำถิ่น 4 ภาคพร้อมอบรมฟรี 8 หลักสูตรวิชาของแผ่นดินและช็อปผลิตภัณฑ์เกษตรคุณภาพจากเกษตรกรเครือข่ายทั่วประเทศไทยที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรปทุมธานีชมนิทรรศการครบเครื่องเรื่องเครื่องปรุงรสไทยเก็บความรู้สูตรเด็ดสารพัดน้ำพริกคู่ครัวไทยอาหารประจำถิ่นสะท้อนวิถีชีวิตผ่านวัตถุดิบเครื่องปรุงและรสชาติความอร่อยที่เป็นเอกลักษณ์พบตัวจริงเรื่องน้ำพริกในนิทรรศการรสมือที่แม่แกงรสแกงที่แม่ทำกับคุณแม่เจ้าของสูตรเด็ดน้ำพริกกว่า100 ปีต้นตำรับน้ำพริกนายพรานจังหวัดกำแพงเพชรที่มาเผยเบื้องหลังความจัดจ้านถึงพริกถึงขิงของน้ำพริกที่ใครได้ทานก็ต้องติดใจและพูดคุยแลกเปลี่ยนสูตรรับความอร่อยกับข้าวรสมือแม่พร้อมเปิดครกลงมือทำน้ำพริกชนิดต่างๆให้ผู้ที่มาเที่ยวงานได้ลองทำและลองชิมเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากวิทยากรมากฝีมือเพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดวิถีเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงผ่านการอบรมวิชาของแผ่นดินและอบรมเชิงปฏิบัติการ 8 หลักสูตรไม่เสียค่าใช้จ่ายทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ผ่าน YouTube พิพิธภัณฑ์การเกษตรอาทิหลักสูตรปลูกเมลอนมาตรฐาน GAP หลักสูตร 6 ตารางวาพาทำเกษตรหลักสูตร How to ดูน้ำผึ้งแท้หลักสูตรรู้รอบก่อนทำเกษตรและหลักสูตรกายศาสตร์รสมือแม่เป็นต้นกิจกรรมพิเศษเวิร์กช็อปหัตถศิลป์ไทยสร้างอาชีพโดยศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเสริมนอกภาคการเกษตรเรียนรู้งานหัตถกรรมจากหลักสูตรสร้างงานสร้างรายได้ชมบรรยากาศความสุขความอบอุ่นและความเป็นกันเองของพี่น้องเครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตรชิมความอร่อยแซ่บนัวของอาหารพื้นบ้านไทย 4 ภาคพร้อมช็อปผลผลิตเกษตรปลอดภัยต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์สมุนไพรนานาชนิดและผลิตภัณฑ์แปรรูปในราคาสบายกระเป๋ากว่า 100 ร้านค้า